สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณ สร้อยพูล ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ได้คัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท ผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center เรื่องการพัฒนาเกมการศึกษาชุด ฉันชื่ออะไรในระบบสุริยะ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ แรงบันดาลใจในการจัดทำสื่อ เนื่องจากปัญหาในห้องเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องระบบสุริยะ ผู้เรียนไม่ค่อยสนใจในเนื้อหา เพราะค่อนข้างเยอะ ดาวแต่ละดวงมีลักษณะที่แตกต่างกัน หรือมีเนื้อหาที่นักเรียนอาจจะน่าเบื่อ ครูเลยคิดว่าในยุคสมัยนี้เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญที่จะทำให้นักเรียนมีความสนใจและอยากเรียนมากยิ่งขึ้น ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรให้นักเรียนมาสนใจและอยากเรียนในเนื้อหาระบบสุริยะ จึงได้คิดสื่อขึ้นมาเป็นเกมการศึกษาชุด ฉันชื่ออะไรในระบบสุริยะ เพื่อนำไปใช้ทดลองกับนักเรียน นักเรียนมีความสนใจมากยิ่งขึ้น และอยากที่จะเรียน เพื่อนำมาใช้ในการเล่นเกมชุดนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการเรียนทางวิทยาศาสตร์ ในเรื่องที่เรียนอย่างแท้จริง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบห้า จากการใช้เกมการศึกษาชุด ฉันชื่ออะไรในระบบสุริยะ อยากชวนเพื่อนๆคุณครูทุกท่านมาใช้สื่อ OBEC Content Center กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ